ของเราในนี้นะครับสันไม่อยากให้พลาดเลยนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น The New Icon นะครับที่สุดของยนตกรรมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแล้วที่สำคัญรถใหม่ป้ายแดงนะครับที่เจ็ดล้านห้าหมื่นบาทนะครับแต่วันนี้ BENZ NK เราจัดคันนี้ในงบประมาณเพียงแค่สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปสองล้านกว่าบาทเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา
Yes.
E-Class ป้ายแดงอยู่นะครับแนะนำนะครับลองเข้ามาชมรถคันนี้ก่อนนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญนะครับรุ่นนี้อนาคตราคาขายต่อนะครับไม่ตกแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาต้องคันนี้นะครับกับรุ่นนี้เลยนะครับ New เอส สามห้าศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand ก็ยังมีถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับและที่สำคัญนะครับราคานะครับถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงมานะครับกว่า สอง ล้านบาทเลยนะครับกับราคาสุดพิเศษคันนี้เลยนะครับอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับและสำหรับในรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามแน่นอนเพราะว่าเป็น New S-Class นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับได้ยนตกรรมใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของการดีไซน์ระบบความปลอดภัยต่างๆแม้แต่ตัวหน้าจอภายในนะครับต้องบอกว่าสวยงามแน่นอนนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา E-Class ป้ายแดงอยู่นะครับสันขออนุญาตแนะนำเลยว่าลองเข้ามารับชมรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนนะอ่ะเรามาดูความสวยงามจากด้านนอกนะครับคันนี้นะครับเป็น เอส สามห้าศูนย์ ดี นะครับรุ่น Exclusive นะครับก็ตัวชุดแต่งต่างๆก็จะให้ความเรียบหรูนะครับแต่ที่สำคัญตัว New เนี่ยนะครับยังให้ความสปอร์ตเข้ามาด้วยนะครับในเรื่องการเปลี่ยนโฉมไฟหน้านะครับกระจังหน้าต่างๆของตัว S-Class ตัว New คันนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับระบบไฟหน้านะครับตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบ Multi Beam ด้วยนะครับด้านหน้าก็เป็นกระจัง Mercedes-Benz ดีไซน์ใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับมีเรดาร์นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติแล้วก็จะมีกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อนะครับลายพิเศษของรุ่น Exclusive เฉพาะรุ่น New เอส สามห้าศูนย์ ดี เท่านั้นนะครับให้ไซส์ขนาดมาถึง สิบเก้า นิ้วเลยนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็มีตัวกล้องที่เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบ Blind Spot นะครับเป็นระบบความปลอดภัยนะครับเวลาเราขับรถจอดเลนซ้ายหรือเลนขวาถ้ามีรถอยู่ในมุมอับนะครับไฟตัวนี้จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับในส่วนของฟังก์ชันประตูนะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับพร้อมด้วยกุญแจนะครับสวยงามนะครับและสำหรับวิธีการเปิดของประตูรุ่นใหม่ของ S-Class นะครับจะไม่มีด้ามจับแล้วเราจะใช้การสัมผัสนะครับนี่ครับตัวด้ามจับมือเปิดประตูก็จะเปิดขึ้นมานะครับในส่วนของประตูก็ได้มีฟังก์ชันระบบ soft close นะครับนี่ครับก็เป็นประตูดูดนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับสวยงามเนี่ยล็อกรถ แค่นั้นเองครับในส่วนของหลังคานะครับก็ได้หลังคาแบบ Panoramic Glass Roof นะครับสามารถเปิดปิดระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ เอส สามห้าศูนย์ ดี นะครับรุ่นใหม่นะครับก็ดีไซน์ไฟท้ายนะครับก็จะให้ความสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมด้วยระบบ hands-free สามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับนี่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวางนะครับกว่ารุ่น เอส สามห้าศูนย์ ดี รุ่นเดิมแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าตัวรถคันนี้นะครับพูดไปยังไงก็คุ้มค่านะครับราคาไม่ถึง ห้า ล้านบาทนะครับคุณลูกค้าได้ขับ Mercedes-Benz New เอส สามห้าศูนย์ ดี นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของ BENZ ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันกันเลยนะครับมาผมพามาดูในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ในตัว New เอส สามห้าศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับลองดูภายในใน New เอส สามห้าศูนย์ ดี นะครับต้องบอกว่าแตกต่างจากรุ่น เอส สามห้าศูนย์ ดี ดับเบิลยู สองสองสอง แบบหมดเลยนะครับเช่นอะไรบ้างตัวเบาะ นี่ครับตัวเบาะเดี๋ยวผมขยับให้ดู ชอบมากคือตัวเบาะนะครับจะมีหนังที่เป็นหนัง Nappa เลย ให้ความนุ่มนวลกว่ารุ่นเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่งสบายกว่าหนากว่านุ่มกว่านะครับลองดูครับแล้วเบาะใหม่มากนะครับแล้วก็สวิตช์ต่างๆของแผงประตูนะครับลองดูนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแบบใช้สัมผัสทั้งหมดเลยนี่ครับ เห็นไหมครับใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองม่านนะครับด้านข้างก็ control ด้วยระบบไฟฟ้า ได้หมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสวิตช์ที่แผงประตูม่านหลังคาม่านหลังนี่ครับทำได้หมดเลยเปิดปิดได้หมดเลยนี่ครับ เอาขึ้นเอาลงได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของตัวใหม่ตัว New S-Class นะครับคือตัวหน้าจอด้านหลังที่เป็น Rear Seat Entertainment เนี่ยนะครับ จะมีไซส์ขนาดจอที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็จะใส่ฟังก์ชันที่เป็นระบบทัชสกรีนเข้ามาเห็นไหมครับ สะดวกสบายมากนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบ massage นะครับเราสามารถปรับได้ถึงหกฟังก์ชันนะครับเราเลือกได้ว่าจะให้เขาปรับนวดในส่วนไหนนะครับเวลาเรานั่งนะครับแล้วก็ปรับค่าไฟ Ambient Light ต่างๆก็สามารถปรับผ่านหน้าจอตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับตรงกลางก็จะมีตัวแท็บเล็ตมาให้เราด้วยนี่ครับเราสามารถตั้งค่าเบาะนวดนะครับไฟ Ambient Light หรือวิทยุหรือเชื่อมต่ออะไรเนี่ยก็ผ่านตัวแท็บเล็ตตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่เล่นผ่านหน้าจอตัวนี้นะครับสำหรับแอร์ด้านหลังนะครับก็เป็นแบบ สองโซนนะครับเราสามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระจากด้านหน้านะครับได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอ้โหเอาเป็นว่า S-Class คันนี้นะครับภายในก็สวยงามมากนะครับสำหรับตัว New S-Class สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับสันแนะนำเลยนะที่กำลังมองหารถเนี่ย E-Class เนี่ยงบประมาณสี่ล้านนิดๆเนี่ยเพิ่มงบมาอีกหน่อยนะครับมาเล่นเนี่ย เอส สามห้าศูนย์ ดี คันนี้นะฉันบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วสำหรับตัวนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่โดดเด่นคือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับของ เอส สามห้าศูนย์ ดี ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะเวลาเราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับเสียงเนี่ยของดีเซลนะต้องบอกว่าเงียบมากนะ สามพัน เทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยหกสิบแปด แรงม้าด้วยนะครับอัตราการเร่งนะครับต้องบอกว่าตอบโจทย์แล้วก็ดีแน่นอนนะครับช่วงล่างต่างๆก็เป็นแบบ Air Suspension หรือถุงลมนะครับก็ในระดับ S-Class นะครับก็ให้ความ นุ่มนวลกับช่วงล่างตัวนี้แน่นอนนะครับ เข้ามาภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับ ก็เห็นไหมครับ ดูความสวยงามของ New S-Class คันนี้นะครับ จอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอแบบใหม่ล่าสุดนะครับ
Yes.
ขนาดถึง สิบสองจุดแปด นิ้วเลยนะ แล้วก็มาพร้อมด้วยระบบฟังก์ชันแบบทัชสกรีนทั้งหมดเลย หน้าจอในหน้าจอเรือนไมล์ก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของหน้าจอได้ด้วยนะครับ ได้หลายรูปแบบเลยนี่ครับเนี่ยเราปรับให้ดูมีคลาสสิกนะครับนี่มี Exclusive เนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถหรือว่าเป็นสปอร์ตเนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการได้เลยนะ หรือว่าจะเอาแบบหน้าจอเป็น map แผนที่ขึ้นมาในหน้าจอหลักนี่ก็ได้นะครับ สวยงามนะครับรุ่นใหม่แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ยากเลยนะครับเบาะคู่หน้าต่างๆ ก็เป็นเบาะ memory นะครับบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่และคนนั่งเนี่ยได้ สามตำแหน่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อนะครับระหว่างตัวบลูทูธนะครับที่เป็น Apple CarPlay Android Auto กับหน้าจอตัวนี้เรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้ผมจะเดินทางนะครับ ปกติถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเราก็ต้องมานั่ง search ที่มือถือใช่ไหมครับ แต่ว่าในรุ่นใหม่นะครับนี่ครับเรากด voice สั่งงานได้เลย ไปไอคอนสยาม
ฉันพบผลการค้นหา
อ่านี่ครับ เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายแล้วก็กดเลย
ความช่วย
เริ่มเลยครับ เห็นไหมครับ การใช้งานรุ่นใหม่ๆสะดวกสบายกว่าเดิมด้วยนะครับ สมมุติว่าเราขับไปน้ำมันเนี่ยใกล้หมดนะครับ ตัวหน้าจอพวกนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ พร้อมกับค้นหาสถานีน้ำมันให้เราแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าครบจบที่คันนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอใช้งานง่ายเล่น สบายนี่ครับ ตัวบอกคู่หน้าอ่าก็สามารถปรับนวดได้ เครื่องเสียงตัวนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System ด้วยนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงระดับ High End เลยระดับพรีเมียมเลยนะครับอ่า X-Class ให้มาครบจบหมดทุกอย่างนะครับ Comfort อ่ะก็มีในเรื่องของไฟนอกเหนือจากจอหลังแล้วก็มาปรับจอหน้าก็ได้นี่ครับ แล้วก็หลังคานะครับ panoramic แบบนี้นะครับ รุ่นเก่าจะเป็นสวิตช์ใช่ไหมแต่ตัวนี้ใช้ระบบ touch screen เลย นี่ครับ ง่ายมากครับ นี่ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลย นะครับ อาจจะปิดแล้วก็อาจจะลองสักครู่นะครับ อ่าเราจะปิดหลังคาแล้วก็ปัดมาด้านหน้าเห็นไหมครับ สวยอ่ะในงบประมาณไม่ถึง ห้า ล้านบาทนะครับ แต่วันนี้ BENZ NK เราจัดมาให้นะครับ ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับที่ เจ็ดล้านห้าหมื่น บาทนะครับ Mercedes-Benz เอส สามห้าศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับ กับตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้เพียง สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะก็ยังมีถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กับราคานะครับสุดพิเศษที่ BENZ NK เราตั้งไว้ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดง E-Class อยู่นะครับ แนะนำลองเข้ามารับชมคันนี้นะครับ ราคาสุดคุ้มนะครับ อนาคตใช้ไปขายต่อไม่ตกแน่นอนนะครับ สวยสุดคุ้มจัดต้องคันนี้นะครับ กับ New เอส สามห้าศูนย์ ดี รุ่น Exclusive นะครับ กับตัวรถคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ warranty ศูนย์ Mercedes-Benz ยังมีถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับ ถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงกว่า สอง ล้านกว่าบาทเลยนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ NK เราตั้งไว้อยู่ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ